ค่ะ ก็มาพบกับช่องน้องนีน่าอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารับบทเป็นแม่ค้ากัน มา เดี๋ยวเราจะมาตั้งร้านเลย เดี๋ยวก่อนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะมาอัปเดตล่าสุดไปดูกันเลย อัปเดตล่าสุดนะคะ ตอนนี้เราก็จัดร้านทำร้านเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเหลือแค่วางของไปเลย แล้วก็จะเอาอะไรข้าวอะไรดีนะ อันนี้ละกันนะ วางได้ไหมเนี่ย อ๋อ มันวางไม่ได้ อ๋อ เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้ก็เอา เฮ้ย ไปทำอะไรตรงนั้น เฮ้ย ไปทำอะไรตรงนั้น อ๋อ โอเค วางไว้ เออ อย่างนี้แหละ อย่างนี้ค่อยได้หน่อย เออ ก็เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปก็เก็บก่อน เฮ้ย ไม่เอา เราจะไม่เอาไก่แจกลูกค้า แต่เราจะเอาอะไรนี่แหละ ทาโก้หรือเปล่า ไม่รู้จัก อุ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ ตั้งร้านใหม่นะ อ่ะ นี่ ได้แล้ว อ้าว คนเอาโค้กไปแล้ว ยังตั้งร้านไม่เสร็จเลย โอ้ คนเยอะจัง มา แล้วก็จะมาเขียนคำว่า แจกข้าว แจกน้ำ ก็ไปเขียนอีก ฟรีค่ะ ฟรี ฟรี ฟรีค่ะ โอเค ฮะ ฮะอะไร ฮะอะไร เป็นอะไรฮะ จะมาขออะไรใช่ไหมคะ เราแจกข้าวแจกน้ำฟรีนะจ๊ะ มีใครไหม จะมีใครเอาไปเลี้ยงดู หน้าเหมียวก็ดูโมโห เดี๋ยวเอาเก้าอี้ดีกว่า เพราะว่าเมื่อย <laughs> เมื่อยในเกมนะ แต่ไม่เมื่อยในชีวิตจริง <laughs> โอเค เฮ้ย เดี๋ยวเราตั้งอีก อ่ะ เห็นนะ เห็นนะ ตั้งเลย โอเค ลูกค้ามาอันไหนเราก็นั่งอันนั้นอะ เดี๋ยวเรานั่งรอดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวทำไมเราไม่เอาเก้าอี้ไว้ตรงกลาง เราจะได้ยืนแล้วก็เอาข้าวให้ลูกค้า เออ เอ้ย เอาข้าวให้คนไร้บ้าน เฮ้ย ไม่ใช่สิ เอาข้าวให้คนที่เขาอยากได้ เอาอันนี้เป็นโรงทานป่ะเนี่ย อันนี้เป็นโรงทานหรือเปล่าเนี่ย แจกข้าวฟรีด้วย ไม่มีใครเอาเลยเหรอ ไม่มีใครผ่านมาทางนี้ที่ เอาใหม่นะ ต้องเหมาะกับเพลงนี้แหละ เราจะขึ้นวาร์ปให้นะ ปึ๊บ โอเค โอ้ย เมื่อไหร่จะมีคนมาน่ะ แจกข้าวแจกน้ำฟรีไม่เอาหรอจ๊ะ อ้าว ข้าวหาย ข้าวหายเฉยเลย เกิดอะไรขึ้น อ้าว ไปทำไมตรงนั้น เฮ้ย ทำไมฉัน เหมือนคนยากจนเลยอะ เหมือนฉันเป็นคนยากจนมากกว่า เออ แตกต่างจากพวก โอเค โอเค เดี๋ยวขอไปถ่ายทำตรงอื่นก่อนนะ โอเค วาร์ปไปเลย บ๊ายบาย ไป อ่ะ วาร์ปเลย เฮ้ย ทำไม อ้าว วาร์ปอีกทีกลางคืนแล้ว <laughs> เราก็เลยเก็บข้าวนะคะ เพราะว่ามันอยู่นานไม่ได้ เดี๋ยวมันเสีย <laughs> มันในชีวิตจริง <laughs> มันเวลาที่เราตั้งไว้นานๆใช่ไหม มันก็จะหายไปเองอ่ะ มันเป็นอะไรทุกคน ใครมีวิธีบอกหน่อยนะ โอ๊ย กลางคืนแล้ว ไปดีกว่า ไปหาบ้านดีกว่า ไปหาบ้าน มีบ้านไหนบ้าง อยากเข้าบ้านรวยๆบ้าง ตอนนั้นเราเคยเข้าบ้านคนรวยนะทุกคน โคตรดี คือแบบว่า ชวนคุยจนไม่มองทาง คือแบบว่าโคตรดีเลยอะ ตอนนั้นแบบว่าเราทำความดีไงเราก็เลยได้ อี เดี๋ยวขึ้นไปดูดีกว่าว่ามีใครบ้าง ว่ามีข้างบน เอ้ย แล้วข้างบน อุ๊ย เดี๋ยวนะ นี่ไงมีบ้านอยู่ เอาบ้านนี้แหละ เอาบ้านหลังไหนดีอะ เราเคยเข้าบ้านหลังไหนนะ เราเคยเข้าบ้านหลังนี้นี่นะเนี่ย เคยเข้าบ้านหลังเนี้ย โคตรดีอะทุกคนเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยววงกลมให้ดูนะ เนี่ย บ้านหลังเนี้ย บ้านหลังเนี้ย โคตรดีอะทุกคน คือบอกว่า เราทำความดีเราก็เลยได้เข้า เอาบ้านหลังไหนดีทุกคน เฮ้ย ร้านค้าดีกว่า เพราะว่าเราเปิดกิจการร้านค้าอยู่ไง อันนั้นแจกฟรีนะ แต่อันนี้ต้องขาย อันนี้ต้องขาย ที่จอดรถ เอาไปจอดรถดีกว่า อยากจะถามว่า มันเอาหมูกระทะยังไงอะ ทุกคนเอาเป็นไหมอะ แบบว่าร้านหมูกระทะของเราไม่เห็นมีเลย ของเรามีแต่ร้านเบเกอรี่ ไอศครีม พิซซ่า เอาไอศครีมแล้วกัน โอเค ยืนรอประชาติก็ยังไม่ดี เท่าไหร่ดีทุกคนไอศครีม 20 บาทนะ เพราะว่าคนรวยเขา อันนี้ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาอ่านดีกว่า โกโช โยไวมอส ถ้าตายชีวิตก็ผิดเอง ยูซิ อิท อิท เอส เอส อิท อิท อะไร อิท อะไร อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ตกภาษาอังกฤษ อิท เอเป็นโซโซโซ อะไรอะ ฉันแฟนของ ใครอะ ขอให้ฉันตาย อะไรวะ อะ อะ อะกรีด อะกรีดเหรอ ใช่ และตอนนี้ แย่ ดู ฉันมีพี่สาวคนอื่น ใช่ โอเค แม่ สาวๆ โอ้ มีบางอย่างที่หน้าต่าง ส่ง ไม่ ใช่แล้ว ใช่ ไม่ได้แล้ว และห้องของฉัน หมาป่า <laughs> ดี งง โอเค อุ้ย มีลูกค้ามาแล้วจ้ะ เอาข้าวไหมจ๊ะ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาอะไรดีคะ เอาอะไรดีคะ เอา อะไร ดีคะ อะไรอะ มินชีได้โปรด คืออะไรอะทุกคน เขาไม่เข้าใจ เอารสมิ้นท์ให้แล้วกันนะ เอารสมิ้นท์ให้แล้วกันนะคะ นี่ค่ะ 20 บาทค่ะ 20 ค่ะ โอเค ช่างมาเถอะ อุ้ย มีคนเข้าร่วมด้วย กินรสมิ้นท์ 20 บาทค่ะ 20 บาท 20 บาทค่ะ 20 ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนอังกฤษก็ได้ โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ เขียนก่อน ขอบคุณ ที่ใช้บริการ ที่ ใช้ บริการค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ เอาเงินมาด้วยค่ะ ขอเงินด้วยค่ะ เอาเงินนะคะ 20 บาทค่ะ 20 เขียน 20 ไป 20 ค่ะ 20 เขาสวัสดีทำไมอ่ะ โอเค ให้เงินอ่ะ ไม่หมายถึงคุณต้องให้เงินฉัน หมายถึงคุณต้องให้เงินฉัน เมื่อไหร่คุณจะให้เงินเนี่ย ยืนรอมาเป็นนานแล้ว โอ้ โอเค ถือเงินแบบนี้ให้เลยใช่ไหม โอเค ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ โอเค เอาทำอะไรคะ ไปค่ะ ไล่ ไล่ ออกไป เฮ้ย ลาก่อน ค่ะ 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 ได้ค่ะ ค่ะ
แม่ไม่ไปนะ
โอเคค่ะ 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 โอ้โห โอเคทุกคน
มันจะช็อต
แค่ภารกิจเราจบเสร็จไปแล้วนะคะ แค่หนึ่งคนก็พอละ โอเค ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะที่ใช้ เอ้ยไม่ใช่ ขอบคุณมากค่ะที่มาดูคลิป มาติดตาม มาทำอะไร มากดไลค์ กดแชร์ กดอะไร คอมเมนต์ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณยอดดูถึง 50,000 แล้ว ขอบคุณจริงๆค่ะ ต่อไปเราจะขยันถ่ายคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย